วิดีทัศน์ชุดคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการสอนวิชาคณิตศาสตร์แก่คุณครูและผู้ปกครอง ด้วยความเชื่อมั่นว่าหากใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสม เด็กทุกคนก็สามารถเรียนและเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ได้ไม่ยาก วิดีทัศน์ชุดนี้ใช้แนวทางตามกระบวนการสอนแบบวันนีโดยรองศาสตราจารย์วันนีโสมประยูรซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กเข้าใจได้ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ถึงแม้วิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นการจำลองการสอนในห้องเรียน แต่เพื่อให้เกิดความกระชับน่าติดตาม จึงไม่ได้สาธิตการสอนเต็มคาบเวลา แต่จะเน้นอย่างละเอียดเฉพาะวิธีการในขั้นตอนที่สำคัญสำคัญ ซึ่งจะช่วยคุณครูและผู้ปกครอง สามารถอธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจง่าย อันหนึ่ง เทคนิคการสอนในวิดีทัศน์นี้เหมาะกับเด็กที่ไม่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นในการสอนเด็กกลุ่มอื่นๆ คุณครูและผู้ปกครองสามารถนำวิธีการสอนไปปรับใช้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ คู่มือการสอนที่แนบมาจะช่วยอธิบายรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนของกระบวนการสอน รวมทั้งแนะนำเทคนิคการสอนอื่นๆ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในวิดีทัศน์นี้ ดังนั้นควรอ่านคู่มือก่อนชม เพื่อให้เข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากวิดีทัศน์นี้ได้ดียิ่งขึ้น คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีทัศน์ชุดนี้ นอกจากจะช่วยให้คุณครูและผู้ปกครอง สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายแล้ว ยังอาจจะจุดประกายให้มีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ๆ ทั้งของวิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้เป็นการสอนเรื่องการคูณจำนวนนับกับจำนวนเศษส่วนค่ะ ในการสอนการคูณจำนวนนับกับจำนวนเศษส่วน เรามักจะพบปัญหาว่านักเรียนสับสนกับตัวเลขต่างๆ จึงทำให้คูณออกมาแล้วได้คำตอบที่ผิดค่ะ ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากการสอนโดยการใช้ตัวเลขเพียงอย่างเดียว ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว เราจึงนำสื่อของจริงมาช่วยอธิบายการคูณ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้น จากการเห็นภาพการคูณที่เกิดขึ้นค่ะ ก่อนเข้าสู่กระบวนการสอน เราไปดูจุดประสงค์ของการเรียนกันก่อน ซึ่งมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการคูณจำนวนนับกับจำนวนเศษส่วนได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลคูณจำนวนนับกับจำนวนเศษส่วนได้ เราจะเริ่มสอนการคูณที่มีจำนวนนับเป็นตัวตั้ง และจำนวนเศษส่วนเป็นตัวคูณกันก่อนนะคะ ซึ่งมีขั้นตอนการสอนดังนี้ค่ะ เนื่องจากเราจะใช้ความรู้เรื่องการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เป็นพื้นความรู้สำหรับการเรียนเรื่องนี้ ดังนั้นกิจกรรมการสอนนี้นะคะ จึงถูกออกแบบให้เป็นเกมการบวกจำนวนเศษส่วนดังนี้ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้คุณครูมีเกมมาให้นักเรียนแข่งขันกันนะคะลองฟังกติกากันดูก่อนคุณครูจะให้นักเรียนหาส่วนของวงกลมต่างๆที่มีขนาดเท่ากันมาต่อให้เป็นวงกลมเต็มหนึ่งวงนะคะจากนั้นก็ให้หาจำนวนเศษส่วนมาสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกเพื่อแทนค่าส่วนของวงกลมที่นักเรียนได้สร้างขึ้นนะอย่างบนกระดานนี้นะคะคุณครูได้ต่อภาพวงกลมไว้แล้วหนึ่งวงจาก ภาพวงกลมเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะทั้งหมดสี่ชิ้นจากนั้นคุณครูก็ใช้จำนวนเศษส่วนนะคะมาแทนส่วนของวงกลมมาสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกแบบนี้นะคะนักเรียนเข้าใจนะคะ ครูจะให้เวลาทั้งหมดห้านาทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันค่ะว่ากลุ่มไหนจะสร้างภาพวงกลมและสร้างประโยคสัญลักษณ์ได้มากกว่ากันนะคะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาพอดีเลยปรบมือให้ทุกคนเลยปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะทีนี้เรามาช่วยกันดูนะคะว่ากลุ่มไหนจะสามารถสร้าง วงกลมแล้วก็ประโยคสัญลักษณ์การบวกได้มากกว่ากันนะคะเรามาดูที่กลุ่มนี้กันก่อนนะคะ ภาพแรกเป็นวงกลมที่มีสี่ชิ้นนะคะแบ่งเป็นสี่ส่วนนั่นก็คือใช้เศษส่วนหนึ่งส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วก็บวกเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับหนึ่งถูกต้องไหมคะ ถูกนะคะอ่ะทีนี้ข้อถัดไปเป็นวงกลมที่มีสามส่วนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสามและภาพนี้เป็นวงกลมที่มีสองส่วนนะคะแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับหนึ่งถูกต้องไหมคะถูกต้องนะคะและภาพสุดท้ายค่ะวงกลมที่มีสามส่วนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสามบวกเศษหนึ่งส่วนสามบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับหนึ่งถูกไหมคะ ถูกนะคะเพราะฉะนั้นทั้งสองกลุ่มเสมอกันปรบมือให้เพื่อนและปรบมือให้ตัวเองด้วย เก่งมากนะคะทีนี้นักเรียนก็ได้ลองบวกจำนวนเศษส่วนที่มีค่าเท่ากันหลายๆจำนวนแล้วนะคะนักเรียนทราบไหมคะว่าเรามีวิธีการคำนวณที่จะหาคำตอบให้ได้รวดเร็วขึ้นเดี๋ยวเรามาช่วยคุณครูหานะคะว่าเราจะทำกันได้อย่างไรค่ะ
การคูณคือการบวกจำนวนเลขที่มีค่าเท่ากันหลายๆ ครั้งนะคะ ดังนั้นเพื่อแสดงให้นักเรียนได้เห็นการคูณจำนวนเศษส่วน และทำความเข้าใจได้อย่างง่ายๆ เราจึงสอนโดยนำของจริงมาแสดงให้นักเรียนดูดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะ ตอนนี้คุณครูมีแก้วน้ำอยู่สองใบนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าแก้วทั้งสองใบนี้มีน้ำอยู่เท่ากันไหมคะ เท่ากันนะคะ แล้วแก้วทั้งสองใบนี้มีน้ำอยู่เท่าไหร่คะ ดีมากค่ะ แล้วถ้าคุณครูเทน้ำรวมกัน แบบนี้ จะมีน้ำอยู่เท่ากับเท่าไหร่คะ เศษสองส่วนสามดีมากค่ะแล้วทีนี้มีใครตอบครูได้บ้างคะว่าการที่เราเทน้ำรวมกันนี้เราจะต้องใช้ความรู้เรื่องอะไรมาคำนวณคะ ใครตอบได้บ้าง อ่าวราพรค่ะ
วิธีบวกจำนวนเศษส่วนค่ะ
ดีมากค่ะ
จากนั้นจึงแทนของจริงด้วยบัตรภาพและบัตรเลขจำนวนเศษส่วน และอธิบายนักเรียนดังนี้ค่ะ
เอาละค่ะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนออกมาติดภาพและสร้างประโยคสัญลักษณ์การบวกจำนวนเศษส่วนนะคะ แทนการรวมน้ำเมื่อสักครู่นี้บนกระดาน มีใครจะอาสาออกมาช่วยครูคะ อ่ะ ปวีนาค่ะ เก่งมากค่ะ นั่งที่เลย อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ ลองมาสังเกตจากภาพแล้วก็ประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้ดูนะคะ เราลองดูค่ะว่าตอนนี้เรากำลังบวกจำนวนเศษส่วนที่มีค่าเท่ากันอยู่ มีใครจำได้บ้างคะว่าการบวกจำนวนที่มีค่าเท่ากันหลายๆ ครั้งเราสามารถใช้วิธีใดมาคำนวณได้คะ ใครตอบได้ อ่ะเอกชัยค่ะ
ใช้วิธีคูณครับ
ดีมากค่ะ เราจะใช้วิธีคูณนะคะ แล้วใครทราบบ้างคะว่าวิธีการคูณคือการนำอะไรมาคูณกันคะ ใครตอบได้ อ่ะชัชวาลค่ะ
จำนวนหมู่คูณกับจำนวนของในหมู่ครับ
ดีมากค่ะ อ่ะแล้วในที่นี้เรามีน้ำอยู่กี่หมู่คะ สองหมู่นะคะ แล้วในแต่ละหมู่มีน้ำอยู่เท่าไหร่คะ ดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำสองหมู่แล้วก็แต่ละหมู่มีอยู่เศษหนึ่งส่วนสามครูจะแทนด้วยประโยคนี้นะคะ สองหมู่หมู่ละเศษหนึ่งส่วนสามก็จะได้ผลเท่ากับ เศษสองส่วนสามนะคะ และทีนี้มีใครจำได้บ้างคะว่าเราจะแทนน้ำสองหมู่หมู่ละเศษหนึ่งส่วนสามนี้ได้ด้วยคำว่าอะไรคะมีใครตอบได้ อ่ะชุติมนต์ค่ะ
คำว่าคูณค่ะ
ดีมากค่ะถ้าอย่างนั้นลองออกมาติดคำว่าคูณแทนประโยคนี้ดูสิคะ ดีมากค่ะกลับเข้าที่ได้เลยอ่าแล้วทีนี้นะคะใครจะอาสาออกมาติดเครื่องหมายคูณแทนประโยคนี้บ้างคะ อ่ะสุวรรณาก็แล้วกันค่ะออกมาเลย ดีนะคะ ดีมากค่ะนั่งที่เลย อ่าทีนี้เราลองมาสังเกตนะคะประโยคสัญลักษณ์นี้กันดูนะคะนักเรียนจะเห็นนะคะว่าเมื่อเรานำจำนวนสองมาคูณกับเศษหนึ่งส่วนสามจะได้คำตอบเท่ากับเศษสองส่วนสามนั่นแสดงว่าเรานำจำนวนสองนี้มาคูณกับจำนวนตัวเศษหรือตัวส่วนของเศษส่วนนี้คะ ตัวเศษนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูจะนำมาเขียนใหม่แบบนี้นะคะ สองคูณด้วยหนึ่งนะคะส่วนตัวส่วนนั้น จะได้เท่ากับสามเหมือนเดิม ก็จะได้คำตอบเท่ากับ เศษสอง ส่วนสาม นะคะทีนี้นักเรียนก็จะสังเกตเห็นแล้วนะคะว่าการที่เรานำจำนวนนับมาคูณกับตัวเศษส่วนนั้นเราจะต้องนำจำนวนนับมาคูณกับเฉพาะตัวเศษของจำนวนเศษส่วนเท่านั้นแต่ตัวส่วนจะคงไว้เหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงยกตัวอย่างถัดไปนะคะ โดยเพิ่มจำนวนหมู่ของสิ่งของให้มากขึ้นดังนี้ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราลองมาทำอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะตอนนี้คุณครูมีถาดอยู่ทั้งหมดสี่ถาดแต่ละถาดมีดินน้ำมันอยู่ถาดละหนึ่งส่วนนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะให้ คณิษฐาลองมาติดภาพนะคะเพื่อแทนภาพดินน้ำมันบนนี้อ่ะเชิญเลยค่ะ
จากนั้นในตัวอย่างถัดไปให้ยกเฉพาะขั้นตอนการคูณด้วยตัวเลข โดยให้นักเรียนออกมาเป็นผู้คิดคำนวณเองดังนี้ค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้คุณครูมีโจทย์การคูณจำนวนเศษส่วนอยู่บนกระดานนะคะ ใครอยากจะอาสาออกมาช่วยครูทำในข้อแรกบ้างคะ อ่ะ สมคิดก็แล้วกันค่ะ ดีมากค่ะ กลับเข้าที่เลยนะคะ ทีนี้เรามาช่วยกันดูนะคะ เมื่อเรานำจำนวนนับมาคูณกับตัวเศษนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่คูณหนึ่ง และตัวส่วนเท่าเดิมก็คือ ห้า ก็จะได้คำตอบเท่ากับ สี่ส่วนห้า ถูกต้องนะคะ ทีนี้ข้อต่อไปใครจะอาสาออกมาช่วยครูทำคะ อ่ะธีรพลค่ะ ออกมาเลย เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะแล้วก็มาช่วยกันดูข้อนี้ต่อนะคะ นำจำนวนนับคูณกับตัวเศษเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าคูณหนึ่ง แล้วก็ส่วนคงเดิมก็คือ หก ก็จะได้คำตอบเท่ากับ ห้าส่วนหก ถูกต้องไหมคะ ถูกนะคะ
จากนั้นเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ จึงให้แต่ละกลุ่มช่วยกันคิดโจทย์การคูณจำนวนนับกับจำนวนเศษส่วนตามตัวอย่างบนกระดาน แล้วนำผลงานออกมาแสดงหน้าชั้นเรียนค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ช่วยกันคิดโจทย์การคูณจำนวนนับกับจำนวนเศษส่วนกันนะคะ แล้วก็ให้แสดงคำตอบแบบเดียวกับบนกระดานด้วย หลังจากนั้นจะให้แต่ละกลุ่มออกมานำอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็ลงมือได้เลยค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ต่อไปจึงให้ช่วยกันสรุปความหมายและวิธีการคำนวณดังนี้ค่ะ
เอาละค่ะทีนี้เรามาทบทวนกันดูนะคะว่าการคูณจำนวนนับกับจำนวนเศษส่วนคืออะไรแต่ก่อนอื่นใครบอกครูได้บ้างคะว่าการคูณคืออะไรคะ อ่ะวัชรินทร์ค่ะ
การคูณคือการบวกจำนวนเลขที่เท่ากันหลาย ๆ ครั้งค่ะ
ดีมากค่ะแล้วถ้าเรามีจำนวนเศษส่วนที่เท่าเท่ากันหลายๆหลายๆจำนวนนี้เราสามารถนำมาคูณกันได้ไหมคะ ได้นะคะแล้วตอนนี้ใครจะบอกครูได้คะว่าการคูณจำนวนเศษส่วนคืออะไรใครจะตอบเอ่ยอ่ะคณิษฐาค่ะ
คือการบวกจำนวนเศษส่วนที่เท่ากันหลาย ๆ ครั้งค่ะ
ดีมากค่ะทีนี้นะคะถ้าเราจะนำจำนวนนับมาคูณกับเศษส่วนแบบเดียวกับที่เราทำไปบนกระดานนี้ใครบอกครูได้บ้างคะว่าเรานำจำนวนไหนมาคูณกันก่อนใครบอกครูได้ อ่าวันนันก็แล้วกันค่ะ
นำจำนวนนับมาคูณตัวเศษและตัวส่วนไว้อย่างเดิมค่ะ
ดีมากค่ะ ทีนี้นักเรียนก็จะทราบแล้วนะคะว่าการคูณจำนวนนับกับจำนวนเศษส่วนนั้นจะทำได้อย่างไรทีนี้ลองมาดูสรุปความหมายของคุณครูดูนะคะว่าจะเหมือนกับที่นักเรียนเพิ่งจะสรุปกันไปหรือเปล่า อ่าเราลองมาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ การคูณจำนวนนับ กับจำนวนเศษส่วนคือการนำจำนวนนับ
เมื่อนักเรียนเข้าใจการคูณที่มีจำนวนนับเป็นตัวตั้งแล้วนะคะ ในชั่วโมงการสอนต่อไป เราจึงสอนการคูณที่มีจำนวนเศษส่วนเป็นตัวตั้งค่ะ ซึ่งจะใช้วิธีเปรียบเทียบจากโจทย์การคูณที่มีจำนวนนับเป็นตัวตั้ง ซึ่งเรียนมาจากครั้งก่อนดังนี้ค่ะ
เอาละค่ะนักเรียนตอนนี้คุณครูมีโจทย์การคูณจำนวนนับกับจำนวนเศษส่วนอยู่บนกระดานนะคะคุณครูอยากได้อาสาสมัครออกมาช่วยครูแสดงวิธีทำและหาคำตอบของโจทย์ในข้อนี้ใครจะออกมาช่วยครูคะ อุมาพรแล้วกันค่ะ ดีมากค่ะ ทีนี้พวกเรามาช่วยกันดูนะคะว่าเพื่อนทำได้ถูกต้องไหมมาดูค่ะว่านำสามมาคูณด้วยหนึ่งและให้ตัวส่วนคงเดิมนะคะก็จะได้คำตอบเท่ากับเศษสามส่วนเจ็ดถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะก็จะได้คำตอบเท่ากับเศษสามส่วนเจ็ดแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะทีนี้คุณครูมีอีกโจทย์หนึ่งเรามาช่วยคุณครูดูนะคะว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไร เราลองมาช่วยกันดูนะคะว่าข้อนี้จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนลองนึกดูจากสิ่งที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะมีใครตอบครูได้บ้างคะว่าข้อนี้ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ่ะระดาวันค่ะ
เศษสามส่วนเจ็ดค่ะ
ดีมากค่ะเศษสามส่วนเจ็ดนะคะ และทีนี้ระดาวันตอบตอบครูได้ไหมคะว่าเราใช้ความรู้เรื่องอะไรมาหาคำตอบในข้อนี้
เรื่องสมบัติการสลับที่ของการคูณค่ะ
ดีมากค่ะทีนี้พอเราทราบว่าการคูณสามารถสลับที่ได้นะคะเราก็จะทราบคำตอบของโจทย์ข้อนี้ว่าจะต้องเหมือนกับโจทย์ข้อที่แล้วที่เราเพิ่งทำมานั่นก็คือเศษสามส่วนเจ็ดนั่นเองนะคะแต่ทีนี้ถ้าเราจะไม่ใช้คุณสมบัติของการสลับที่ของการคูณมาหาคำตอบในข้อนี้เราจะหาคำตอบได้อย่างไรเดี๋ยวครูจะแสดงให้ดูแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการเดิมแบบนี้นะคะนั่นก็คือนำจำนวนเศษของเศษส่วนนั้นมาคูณกับจำนวนนับแล้วก็ให้ตัวส่วนคงเดิมนะคะแล้วหนึ่งคูณสามได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สามนะคะ แล้วก็ให้ ตัวส่วนคงเดิมนั่นก็คือเจ็ด เอาละค่ะทีนี้นักเรียนก็จะทราบแล้วนะคะว่าการคูณจำนวนเศษส่วนกับจำนวนนับว่าเราจะต้องเอ่อหาคำตอบได้ด้วยวิธีไหนนะคะทีนี้มาดูที่ตัวอย่างถัดไปค่ะ ในโจทย์ข้อสุดท้ายนี้ใครจะอาสาออกมาช่วยครูทำคะ ทศพลกันละกันค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ จึงให้แต่ละกลุ่มช่วยกันคิดโจทย์การคูณที่มีจำนวนเศษส่วนเป็นตัวตั้งตามตัวอย่างบนกระดาน แล้วให้นำผลงานออกมาแสดงหน้าชั้นเรียน เช่นเดียวกับการสอนการคูณที่มีจำนวนนับเป็นตัวตั้งที่ผ่านมาค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ต่อไปจึงให้ช่วยกันสรุปวิธีการคำนวณการคูณค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องทบทวนการคูณที่มีจำนวนนับเป็นตัวตั้งที่สอนไปครั้งก่อนด้วย เพื่อไม่ให้นักเรียนสับสนค่ะ
เอาละค่ะนักเรียนทีนี้เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนกันไปนะคะ เมื่อครั้งก่อนที่เราเรียนเรื่องการคูณจำนวนนับกับจำนวนเศษส่วน มีใครบอกครูได้บ้างคะว่าเราใช้จำนวนใดเป็นตัวตั้งและจำนวนใดเป็นตัวคูณคะ ใครจะช่วยครูตอบ สุวรรณาก็แล้วกันค่ะ
จำนวนนับเป็นตัวตั้ง จำนวนเศษส่วนเป็นตัวคูณค่ะ
ดีมากค่ะ นะคะ แล้วทีนี้ใครจะตอบครูได้บ้างคะว่าการคูณจำนวนนับกับจำนวนเศษส่วนคืออะไร ใครช่วยครูตอบได้ อ้าววินัยค่ะ
คือการนำจำนวนนับมาคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคงเดิมครับ
ดีมากค่ะอ้าวแล้ววันนี้ที่เราเรียนกันเราใช้จำนวนไหนเป็นตัวตั้งและจำนวนไหนเป็นตัวคูณคะใครตอบครูได้ อ่าทศพลแล้วกันค่ะ
จำนวนเศษส่วนเป็นตัวตั้ง จำนวนนับเป็นตัวคูณครับ
ดีมากค่ะถ้าอย่างนั้นเวลาที่เราจะนำจำนวนเศษส่วนมาคูณกับจำนวนนับเราจะต้องทำอย่างไรใครตอบครูได้คะ อ่ะธีรพลค่ะ
นำตัวเศษมาคูณกับจำนวนนับและตัวส่วนไว้อย่างเดิมครับ
ดีมากค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนต้องจำไว้นะคะว่าเราจะหาคำตอบของการคูณจำนวนเศษส่วนกับจำนวนนับได้อย่างไรทีนี้เราลองมาดูสรุปความหมายอีกครั้งหนึ่งของคุณครูนะคะว่าจะตรงกับที่นักเรียนช่วยกันสรุปหรือเปล่า มาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ การคูณจำนวนเศษส่วนกับจำนวนนับ คือการ
คุณครูควรให้นักเรียนฝึกฝนทักษะการคำนวณเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยสามารถใช้โจทย์ตามตัวอย่างใบงานดังนี้ค่ะ สำหรับการเลือกใช้สื่อการสอนต่างๆ เพื่ออธิบายการคูณในเรื่องนี้นะคะ สามารถประยุกต์ให้เข้ากับวัสดุที่มีในท้องถิ่นได้ค่ะแต่สิ่งสำคัญคือต้องใช้สื่อที่ทำให้นักเรียนเห็นความเป็นหมู่ของเศษส่วนจำนวนนั้นๆได้อย่างชัดเจน และอย่าลืมนะคะว่าคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด สวัสดีค่ะ